สวัสดีครับแฟนรายการโฟกัสที่ลำปางโดยอาจารย์สงมิ่งเชื้อครับ วันนี้บรรยากาศที่เราจะพาแฟนรายการเข้ามายังศาสนสถาน หรือเป็นศูนย์กลางในการพัฒนาจิตใจของพี่น้องผู้สานิกชน แล้วก็คณะศรัทธาในยังพื้นที่ของตำบลทุ่งผึ้ง อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางอยู่ขณะนี้นะครับ วัดแห่งนี้เองเป็นรูปแบบที่ผมเองอาจารย์สงมิ่งเชื้ออยู่ในแวดวงเป็นอาจารย์บรรยายพิเศษของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยก็มาประทับใจเกิดความปลื้มปิติว่า ศาสนสถานแห่งนี้นอกจากเป็นศูนย์กลางในการพัฒนาจิตใจแล้วมีศาสนพิธีกรรมต่างๆเหมือนวัดอื่นๆแต่ที่น่าแปลกใจแล้วก็เป็นที่ น่าทึ่งเลยทีเดียวก็คือว่าวัดแห่งนี้โดยการนำของท่านพระครูสถาพรโสพลซึ่งเป็นเจ้าวาดองค์ปัจจุบันนี้ได้นำพระลูกวัดหรือสามเณรคณะศรัทธาคณะกรรมการวัดต่างๆได้มาพัฒนาวัดแห่งนี้เป็นสถานที่ร่มรื่นมีการปรับทัศนียภาพมีน้ำตกเล็กๆมีธารน้ำไหลมีต้นไม้มีกล้วยไม้หรือมี พืช ประจำท้องถิ่นเนี่ยมาอยู่ที่วัดทำให้วัดแห่งนี้มีความร่มรื่นเข้ามาวัดแล้วเย็นสบายครับ แล้วก็อีกสักครู่เราจะพาแฟนรายการโฟกัสที่ลำปางลองไปพูดคุยนมัสการกับแนวคิดหรือว่า มุมมองของท่านว่าพัฒนาวัดให้เป็นสถานที่ร่มรื่นนั้นเกิดประโยชน์สูงสุดกับการพัฒนาคณะศรัทธาได้อย่างไรบ้างครับเดี๋ยวสัก กราบนมัสการท่านพระครูสถาพรโสพล ท่านรองเจ้าคณะตำบลทุ่งผึ้ง
เจริญพร
ท่านเจ้าอาวาสวัดศรีดอนมูลตำบลทุ่งผึ้งอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางด้วยความเคารพอย่างสูงครับกราบนมัสการครับ
เจริญพรเจริญพร
เกล้ากับผมอาจารย์สงมิ่งเชื้อครับวันนี้ได้มีโอกาสดีได้รับการประสานงานจากทางคุณเอกรันปินใจซึ่งเป็น คนที่รู้จักกันแล้วก็เป็นคนที่ เป็นผู้สาธารณชนเป็นอุบาสกในการส่งเสริมพระพุทธศาสนาอยู่แล้วว่าวัดศรีดอนมูลแห่งนี้เป็นวัดที่เป็นกรณีพิเศษว่า นอกจาก เป็นวัดที่เป็นศูนย์กลางในการพัฒนาจิตใจของคณะศรัทธาในพื้นที่นี้อยู่แล้ว แต่ที่ความโดดเด่น ของแฟนรายการโฟกัสที่ลำปางได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคณะ ตำบลทุ่งพึ่งรองเจ้าคณะตำบลนี้ให้โอกาสทีมงานของโฟกัสที่ลำปางมาถ่ายทำก็คือเรื่องการปรับทัศนียภาพความร่มรื่นความเขียวขจีแล้วมันไปสอดคล้องกับยุทธศาสตร์จังหวัดของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดคนปัจจุบันด้วยซ้ำว่าถ้าหากวัดวาอารามสถานศึกษาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย ได้มีโอกาสเป็นแบบอย่างให้กับคนผู้พบเห็นแล้วก็มา เป็นสถานที่ประพฤติวัดปฏิบัติธรรมก็ดีเนี่ยได้มีโอกาสได้เรียนแบบเรื่องการปรับทัศนียภาพตรงนี้ให้ความร่มรื่นไม่ทราบว่าท่านพระคุณเจ้าได้ใช้แนวคิด ได้ไปเห็นที่ไหนอย่างไรหรือว่าแรงบันดาลใจอย่างไรครับถึงมีความสวยงามอย่างนี้ครับ
แรงบันดาลใจเนาะ คืออันดับแรก
อืม
คือความชอบ
ความชอบเป็นเบื้องต้น
อ่าความชอบเป็นเบื้องต้น
อ๋อครับผม
เขามีความชอบธรรมชาติเนาะ
โอเคครับ
พอดี อยู่วัดตุพึ่งเป็นเป็นเป็นผู้ใหม่เนาะ
ครับครับนมัสการครับ
แล้วก็มาอยู่ที่วัดตุพึ่งปี มาพรรษาหนึ่ง
อื
ก็โยม
ม
ตั้งบ้านตรงห้างเป็น บ่มีที่เจ้าก็เลยนิมนต์อาตมามาอยู่ปีปีสามสอง
อ๋อ
พอปีสามสองมาก็ยังบ่ได้พัฒนาอย่างเดียว
ครับ
ทุกอย่างก็เป็นของของเปิ้นหมดนะ
อื
การสร้างอย่างทุกอย่างเป็นของเปิ้นก็อยู่ไปก่อน
ม
ช่วงระยะนั้นเพิ่นไปก็
อืม
เริ่มพัฒนาเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ปลูกนั่นปลูกนี่เข้าไป
อ๋อ
อืมตอนนี้ก็ยังมีการเทนี่เลยเนาะเป็นดินหมดแต่ก่อนนะเป็นดินหมด
อืมครับครับครับ แล้วแล้วอีกส่วนหนึ่งนอกจากที่พระเดชพระคุณท่านพระครูสถาพรโสพลได้มีแรงบันดาลใจเป็นความชอบของตัวเองแล้วนี่ก็เป็นหลักผลงานวิจัยหรือคนที่เขาทำอะไรสำเร็จโดยมากจะเริ่มจากความชอบจากตัวเองก่อนเป็นเบื้องต้น
จากจากความชอบจากตัวเองก่อน
แล้วกระบวนการพระคุณเจ้าได้มีแนวทางมีกุศโลบายดึงเอาพระภิกษุสามเณรเข้ามามีส่วนร่วมช่วยพัฒนาตรงนี้อย่างไรครับ
มีมีส่วนร่วม
อ๋อ ก็ก็ค่อยๆปรับทัศนคติของ
คือ ก็ก็ค่อยปรับทัศนคติของอ่าอยู่วัดด้วยกัน
คนที่อยู่ในวัดด้วยกันก่อน แล้วคณะศรัทธาแล้วครับคณะศรัทธา
ศรัทธาก็
ครับ
ถ้าเฮาส่วนไหนที่ว่าเฮาเอ่อบ่สามารถจะยะคนเดียวได้เนาะ
อืม ครับครับ
ตัวตัวกหมู่เน้นได้หลายๆของที่มันหนักๆอันนั้นก็
อืม
ห้องศรัทธามารวมทำ
อ๋อแสดงว่ากระบวนการมีส่วนร่วมเนี่ย
เออ มีส่วนร่วม
ท่านเจ้าอาวาสเองยังดึงเอาคณะศรัทธาเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาสิ่งแวดล้อมในวัดไปในตัว
อ่าดึงทางทำส่วน อ่าไปในตัว
ก็ได้ความร่วมมืออย่างดี
ได้รับความร่วมมืออย่างดีมาตลอด
<laughs> อันนี้เป็นการฝึกข้อเป็นธรรมะได้ใช้ความมีขยันหมั่นเพียรความมีสติในการที่จะมาพัฒนาสถานที่ปฏิบัติธรรมให้มีความร่มรื่นอันนี้ก็ถือว่าเป็นหลักพุทธธรรมอย่างหนึ่งนะหลวงพี่นะ
ใช่ใช่อ่าอ่า ใช่ใช่ใช่
อืม ครับในส่วนที่แฟนรายการโฟกัสที่ลำปางโดยอาจารย์สงค์มิ่งเชื้อได้นำพาท่านมายัง ศาสนสถานคือวัดศรีดอนมูลหรือบ้านทุ่งฮ้าง ตำบลทุ่งพึ่งอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางอยู่ขณะนี้นะครับวัดแห่งนี้ ผมเข้ามานี่บรรยากาศหลังจากที่ก่อนจะเข้ามาในอุณหภูมินี่ก็ออกจะร้อนแต่เข้ามาถึงบริเวณศาสนสถานนี้
ฟังเป็น
มันความชุ่มชื้นความเย็นนี่
จะไม่ปล่อยตรงไหน
เห็นได้ชัดเจนเลยครับเพราะว่าก็คงเป็นธรรมชาติครับจะมีต้นไม้
จะตุก
แล้วต้นไม้นี่ก็จะมี พืช ทั้งหลายแหละโดยเฉพาะกล้วยไม้เนี่ยพระเดชพระคุณแล้วก็หลวงพี่เนี่ยได้ดำเนินการจัดเป็นสถานที่ เย็นสบายตาไปตลอดครับอันนี้ก็ อยากจะขอเชิญชวนแฟนรายการโฟกัสที่ลำปางครับถ้าหากมีโอกาสเดินทางมายังพื้นที่จังหวัดลำปางนครลำปางนครแห่งความสุขแล้วก็เดินทางมาที่แจ้ห่มก็ระยะทางประมาณหกสิบกิโลเมตรถึงเจ็ดสิบกิโลเมตรเส้นทางก็เป็นทางสะดวกสบายมาตลอดเส้นทางเลยครับก็สามารถที่จะเข้ามาถึงวัดศรีดอนมูล ตำบลทุ่งพึ่งอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางเส้นทางสายแจ้ห่มวังเหนือครับเลี้ยวครับเส้นทางนี้ท่านสามารถเดินทางมาได้อย่างสะดวกสบายเพราะเป็นทางคอนกรีต แล้วก็ทางแอสฟัลต์สามารถจะเดินทางด้วยความปลอดภัยมาถึงวัดศรีดอนมูลหรือบ้านทุ่งฮ้างตำบลทุ่งพึ่งอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางครับอันนี้เป็นกุฏิ รับรองพระอาคันตุกะหรือว่ารับรองสงฆ์นะครับ อุณหภูมิภายในวัดขณะนี้นะครับโดยการสัมผัสบรรยากาศหลังจากที่ ต้นไม้ได้คลาย ละอองน้ำลงมายังพื้นที่ก็ทำให้อากาศเย็นสบายครับ แล้วก็ระบบเรื่องออกซิเจนเนี่ยก็หายห่วงได้เลยครับถ้ามาวัดศรีดอนมูลแห่งนี้ท่านจะเหมือนอยู่บ้านตากอากาศ ราคาแพงๆของมหาเศรษฐีของอภิมหาเศรษฐีแต่สถานที่แห่งนี้พระเดชพระคุณท่านเจ้าวาดวัดศรีดอนมูลแห่งนี้ได้มีแรงบันดาลใจแล้วก็ดึงเอาพี่น้องชาวบ้านมาปรับ พฤติกรรมหรือปรับ หลังจากที่ วันพระวันธรรมสวนะหรือวันศีลทั้งแปดค่ำสิบห้าค่ำก็ดีญาติโยมได้มา ทำบุญใส่บาตรมาเวียนเทียนมาฟังพระธรรมเทศนาก็ยังได้ชมทัศนียภาพที่ท่านเจ้าวาดได้ จรรโลงได้ ตั้งอกตั้งใจในการที่จะทำให้วัดนี้เป็นสถานที่ร่มรื่นเหมาะสำหรับให้พี่น้องเยาวชนนักเรียนนักศึกษาตลอดถึงคณะศรัทธามาวัดแล้วเกิดความปลื้มปิติเกิดความอิ่มเอิบในการที่จะปรับทัศนคติไปปรับใช้กับครอบครัวของท่านได้ถ้าหากคณะศรัทธาบ้านทุ่งฮ้างได้นำเอาโมเดลของวัดศรีดอนมูลแห่งนี้ไปปรับใช้ทุกครอบครัวแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเทศบาลตำบลทุ่งพึ่งก็ดีนะครับคณะผู้บริหารคณะสมาชิกสภาก็จะได้เอารูปแบบตรงนี้ขยายผลต่อไปเพื่อจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับพี่น้องประชาชนเป็นการลดภาวะโลกร้อนเป็นการปรับ ภูมิทัศน์ปรับทัศนียภาพเป็นบ้านน่าอยู่ให้ดียิ่งขึ้นครับ
ไปยังไปยัง
เขาก็ลบออินได้ไง มาเข้ามาใกล้มาส่ง ครับและสถานที่บริเวณลานวัดวัดศรีดอนมูลแห่งนี้พระเดชพระคุณท่านเจ้าวาดวัดศรีดอนมูลก็คือท่านพระครูสถาพรโสพลได้นำคณะศรัทธาและผู้มีจิตศรัทธาได้ขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าชื่อว่าพระพุทธโคตมสิริยศยิ่งมุนีซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจให้กับคณะศรัทธาได้รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นพระศาสดาผู้นำความ ตัดในเกี่ยวกับความโลภความโกรธความหลงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานก็ได้เข้ามากราบพระพุทธรูปรูปนี้แล้วก็ไปกราบพระศักดิ์สิทธิ์ในพระอุโบสถด้วยอันนี้ก็ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีคณะศรัทธาบ้านทุ่งฮางจะได้นำครอบครัวทั้ง ญาติโยมปู่ย่าตายายกับลูกๆหลานๆได้เข้ามาพัฒนาจิตใจที่วัดศรีดอนมูลแห่งนี้ได้รับทั้งบุญทั้งกุศลเป็นสิริมงคลแล้วได้แบบแบบอย่างเรื่องการปรับทัศนียภาพด้วยครับวันนี้รายการโฟกัสที่ลำปางของอาจารย์สงมิ่งเชื้อก็ต้องขอขอบคุณแฟนรายการที่ให้เกียรติติดตาม รายการโฟกัสที่ลำปางอยู่ขณะนี้นะครับขอได้รับเกียรติท่านได้ แชร์ความรู้หรือสารคดีคลิปนี้เพื่อเป็นประโยชน์กับผู้สาธารณชนแล้วก็แฟนรายการทุกท่านด้วยครับและวันนี้กระผมเองขอกราบขอบพระคุณท่านพระครูสถาพรโสพลครับท่านเจ้าวาดวัดศรีดอนมูลตำบลทุ่งพึ่งและขอบคุณทางคุณเอกรันปิ่นใจครับที่ได้ให้เกียรติต้อนรับแฟนรายการโฟกัสที่ลำปางครับกราบนมัสการด้วยความเคารพอย่างสูงครับกราบนมัสการครับ
เจริญพรเจริญพร
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เนี่ยเนี่ยหัวข้อมันเขาก็ได้ เขาได้ วัดหลายที่ที่ไหนอย่างไรเขาสอนวัดที่ไหนมีความแตกต่างจากวัด